ดับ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 เพลิงดับเพลิงดับเพลิง
เฮ้ย มาดิยาวอย่างงี้บอกเลยเกมยาว
เฮ้ยจีโร่จีโร่เฮ้ยจีโร่จีโร่เฮ้ยจีโร่
ฉลามวาฬ เรือจิโร่ Mobile Game Top Up ร้านเติมเงินเกมมือถือที่โคตรจะถูกแสนถูก มีบริการเติมเกมมากมาย เช่น Free Fire PUBG Mobile Ragnarok หรือจะเป็นเกมสุดฮิตในตอนนี้อย่าง Apex Mobile และ Ni no Kuni หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line @เรือจิโร่หรือ Facebook Page เรือจิโร่ Mobile Game Top Up สะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% เกม confirm นะครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง MisterM ผมวันนี้เราอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะ ซึ่งนี่ผมมาหาร้านตู้ arcade เล่นคือเอาจริงอ่ะใจจริงเลยอ่ะอยากหาตู้ pinball แต่คิดว่าตู้ pinball อ่ะมันน่าจะอยู่ในคาสิโนแล้วไม่อยากถ่ายออกไปผมก็มานี่ดีกว่าเป็นตู้ arcade นะบ้านเราก็มีแต่ว่าบ้านเรามีน้อยเดี๋ยวมาดูบ้านเขาว่าบ้านเขาน่าจะมีเยอะมากเลยโอเคแต่ว่าผมอาจจะพูดดังนิดนึงนะเพราะว่าข้างในเสียงน่าจะเยอะแล้วก็ประเด็นคือมันต้องใส่แมสนะเพราะมันอยู่ในห้างนะผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับ มีเกมดังด้วย
อะไรเกมอะไร
Minecraft Dungeon เอ็มคิดว่ามีแค่แบบเป็นเกมกล่องอะไม่เคยคิดว่าเป็น arcade อย่างเงี้ยมานะมันเป็นเกมที่แบบตะลุยด่านเล่นตะลุยด่านแล้วเมื่อกี้เห็นแบบเครื่องฉีดน้ำด้วยปืนยิงฉีดน้ำอะไม่โคตรเฟี้ยวอะบ้านเรามีไหมเนี่ย
ไม่น่ามี
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญข้างในก่อนไปเดี๋ยวไปแลกเหรียญข้างในกัน Thank you ได้ละผมแพงเอาเรื่อง
เท่าไหร่
30 เหรียญ
30 เหรียญ
ใช่ประมาณเท่าไหร่เกือบ800
นี่โคตรแพงเลย
ใช่โคตรแพงอันนี้โคตรแพงแล้วจริงๆผมไม่รู้ด้วยว่าข้างในแบบเกมแม่งใช้กี่เหรียญเกมละ10 เหรียญนี่แย่แล้ว ไปลุย
นี่ไงจะมาเอาตุ๊กตา
ตุ๊กตา
แต่หน่อยแต่หน่อยแต่หน่อย
Welcome Play
ได้
เล่นในตู้นี้ 2.8 เหรียญเอาไหม
เอา
เอาได้ไหม
เฮ้ย เล่นเลยเหรอ
เอาเลย
จัดไปเลยยุติสองเอาได้ได้เล่นเป็นเหรอ
เดี๋ยวรอตักเดี๋ยวรอตักแป๊บนึง
กูได้ขนมแน่นอนเลยดูตรงได้ขนมแน่นอนเอ้ยไอเสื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 อ
นี่ตู้ตามมาตู้ตามมาแล้วตู้ตามมาแล้ว
เสือเสือเสือ
ไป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 เอาเสีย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 
เสือ โอ้โหได้เสือวะเฮ้ย
ไม่ได้ด้วยล่นดิล่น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  เฮ้ย ปิดแล้ว เรียบร้อยโอ้11 โล11 โลผ่าน
โอ้ ประวานดิโว้ยโดนประวาน
เฮ้ย
อย่าโดน
เชื่อ48 โล
เวลชาร์จฉลามวาน
เฮ้ยจีโร่จีโร่เฮ้ยจีโร่จีโร่เฮ้ยจีโร่
โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันต่อผมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะผมก็คือ IQ Option นั่นเองนะผมสำหรับใครที่ไม่รู้จัก IQ Option ผม IQ Option คือแพลตฟอร์มที่ใช้ในการเทรดหุ้นเทรดคริปโตเทรดเงิน Forex หรือว่าเป็นพวก ETF อะไรเงี้ยเป็นเว็บไซต์สำหรับการลงทุนและการทำเงินนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอย้ำผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะผมผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาลงทุนในรูปแบบของเหรียญเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับผมมาก่อนอื่นเลยเลือกไปที่คริปโตเคอเรนซีผมซึ่งตรงนี้เขาจะมีหลายเหรียญให้เราแบบได้เลือกลงทุนเลยนะมีทั้งบิตคอยน์ Ethereum มีเหรียญ Doge อะไรเงี้ยเต็มหมดแต่ในที่นี้เดี๋ยวผมขอเลือกบิตคอยน์แล้วกันเนาะเพราะว่าบิตคอยน์เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างมั่นคงที่สุดนะตอนนี้นะแต่ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแบบกราฟเป็นแบบแท่งเทียนนะเพราะว่าผมไม่ถนัดแบบกราฟนะผมอันนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราแบบถนัดแบบไหนก็ใช้เครื่องมือแบบนั้นนะครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับใน IQ Option เนี่ยเขามีเครื่องมือเยอะแยะมากมายที่พร้อมช่วยเราในการลงทุนนะผมอย่างเช่นเนี่ยอันนี้เราสามารถย้อนกลับไปดูเวลาได้ไหมว่าแบบ30 นาทีที่แล้วเป็นยังไงหรือว่า30 วันที่แล้วเป็นไงคือเรียกว่าดูสถิติย้อนหลังได้นะผมและตรงนี้เห็นไหมเขาจะมีบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยว่าตอนนี้กำลังซื้อกำลังขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของเรานะผมเลือกลงทุนที่100เหรียญแล้วนะเดี๋ยวอีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวเราดูกันว่าผลประกอบการเป็นยังไงนะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้คือผลประกอบการของผมคือโคตรดีเลยนะจากที่ลงไปตอนนี้คือผมได้กำไรมาแล้วประมาณ 55% นะผมก็คือเยอะมากๆคิดว่าเดี๋ยวผมจะจบที่ประมาณ 70-80% ผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วล่ะโอเคเรียบร้อยเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมสุดยอดเลยนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะผมและที่สำคัญเลยนะผมขอย้ำอีกทีนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมต้องศึกษาดีๆนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อครับโอเคทุกคนอันนี้คือตู้พินบอลของแท้ของแท้ไม่เคยเล่นเลยนายรู้จักตู้พินบอลไหม
ไม่เคยไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วย
ไอ้ตู้พินบอลอ่ะมันคือเกมที่อยู่ในติดเครื่อง Microsoft ไอ้ที่มันตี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 ขึ้นไปแล้วมันจะวิ่งแล้วเราก็แบบตบซ้ายตบขวาให้ลูกบอลมันลงอ่ะ
อ่า
ปึ้งแล้ว
จบเรียนจบ
เดี๋ยวไปเลยตีตีขึ้นไปตีขึ้นไปเออนั่นแหละสวย ไป
ไอ้เหี้ยลงกลางเลย ลงกลางเลย
แม่งลงกลาง
เรียบร้อย ได้10,000
ได้10,000 แต้มได้10,000
เดี๋ยวเล่นให้ดูเนี่ยมันเป็นของเล่นยุค 90 นี่นายไม่ต้องนายไม่ต้อง
ไม่ต้องทำอะไรเหรอ
เอามาแล้วมาแล้วนี่นาย
เฮ้ยบ้ามันขนาดนั้นเหรอพี่บอย มึงไม่ได้มาแล้ว
เร็วได้เล่นต่อ
ไอ้เหี้ยแม่งโกง 20,000
เข้าร่องกลาง
แม่งโกง
เดี๋ยวเราจะผลักกันเล่นคนละรอบ3 คน3 รอบใครแพ้เลี้ยงน้ำเปล่า
เออเหี้ยน้ำเปล่า
น้ำเปล่าที่นี่แม่งโคตรแพงโอเคไม่ได้ใครแพ้เลี้ยงน้ำเปล่าแล้ว
มา โอเคมา
โอเคใครแพ้เลี้ยงน้ำเปล่าขวดใหญ่นะน้ำเปล่าแพงมากที่นี่จัดไป
ไป
นี่ดู
เกือบลงกลางเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เด้งเว้ย 6,500 6,500
รอบเดียวเลยนะรอบเดียวเลยนะ
เฮ้ย
รอบเดียวนะ
มันค้าง 7,500
7,500
โอเคพี่ไปเลย
ผมต่อผมจะบอกว่าในเกมมันมีเทคนิคพี่บอยใช่ป่ะมันต้องมานี่มันต้องมาตรงนี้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 มันต้องมาช่องนี้ โอ้ แม่งเกือบลงกลาง เฮ้ย ไปเว้ยเฮ้ยไปเว้ย นั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยได้เยอะเลย โอ้โคตรเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เต็มได้โคตรเยอะ
มันเข้าร่องกลางแล้วมันชอบไปเลยแต่ผมได้เยอะกว่า 45,000
แล้วมันจะได้เยอะ
ไม่มันต้องลบไอ้70,000นั้นเปล่า
อ๋อลบ 7,000 เหรอ
7,000อ่ะ
พี่ว่าต่อ
เรียนได้3 อันเหรอ
อย่าเลย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันมา
เร็วเร็ว
เดี๋ยวมา ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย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  เฮ้ย ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยมันต้อง
รู้ว่าได้เยอะป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาดิยาวอย่างงี้บอกเลยเกมยาว
เฮ้ยโหพี่บอลเป็นแสนแล้วพี่บอลเป็นแสนแล้ว
เฮ้ยร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลง
เฮ้ยมันร้องเพลงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เทิร์นเลเวล1มาแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
แสนว่ะเฮ้ยที่หนึ่งว่ะ
พี่บอยไม่พี่บอยทำลายสถิติของไอ้ตู้นี้ใช่
จริงเหรอวะ
ใช่ผมจำได้ตอนเราเล่นเนี่ยมันมีแค่แสนเดียว
เจ็ดแก่
เนี่ย
นี่ไงแสนสองใช่พี่บอยทำลายสถิติเครื่องนี้เอาอย่างงี้ นายเลี้ยง
เลี้ยงนะเปล่าไป นี่มันไม่ใช่กำลังนะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันวัดดวง
อยากให้นายได้แก้มือ
มันไม่วัดกำลังนะมันวัดว่าใครแม่น
วัดว่าใครแม่นเหรอ
ดูมันเลขไม่เท่ากัน
ลองไหมพี่บอยจัดไปเราลองดูดิว่าใครจะใกล้เคียงอ๋อ ยิ่งแรงอ่ะยิ่งทะลุ เข้าใจละยิ่งแรงอ่ะมันจะยิ่งรู้ไหมได้แค่ได้ปะ
เจ็ดสิบ
เอ็มได้10
เมื่อกี้ผมแค่เคาะเอง
เอ็มได้10เอ็มได้10นะ
เฮ้ย
แม่งผ่าน100ไป5เฉยดูดิผ่าน100ไป5เฉย
เอ๊ะมีต่ำกว่า5เหรอ
เอ็ม
มันมีต่ำกว่า5แล้วอ่ะพี่บอยขอแค่พี่บอยไป5
มันต้องตีเบาๆเหรอ
ใช่ตีแรง
คือมันตีแรงได้พี่บอยถ้าตีแรงอ่ะเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นแล้วมันจะวิ่งกลับมา
So what was that?
เฮ้ย 20
200. เยอะสุด ถ้ามันลงมาอีกหน่อยมันถึง100แล้วอ่ะ
ใช่มัน
แก้มือแก้มือ
ใช่ไหมเหรอ
มึงไปเล่นอย่างอื่นไอ้เหี้ยมึงไปเล่นอย่างอื่นไม่เอาไปเล่นอย่าง
ไอ้เหรอ
ขอครั้ง
อื่น อันนี้มันไม่ได้วัดแรงไม่เอา
เอาไหนไปเล่นอะไร
เฮ้ยมันมีอันนึงอยากวัดแรงใช่ไหมอยากวัดแรงมีอันนึงเดี๋ยวพาไป
ไหนป่ะ
ไป
อันนี้ตอนแรกนึกว่ามันจะวัดแรง
มันทำลายตึก
มันทำลายตึกทำลายลูกโป่งอะไรอย่างงี้
หน้าจอพังไปเล่นอื่นดีกว่าไหม
เอาดิไปแต่ของเล่นเขาเยอะมากเลยนะแบบมาริโอคาร์ดเป็นอาวุธเยอะแยะ
เสียดายรถบัมแม่งปิด
เออรถบัสมันปิด
รถบัมมันปิด ไปดังดับเพลิงยิงนายยิงดับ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 เพลิงดับเพลิงดับเพลิง
เฮ้ยคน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 
โอเค ดับเพลิงไปดับเพลิง ขโมยขโมยขโมย ดับไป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  เจอบอสว่ะเจอบอสว่ะ
เหี้ยเรียบร้อยแพ้
โอเคทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเอาจริงคืออยากให้เล่นได้นานกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะผมตอนนี้น่าจะประมาณ4 ทุ่มได้ละเดี๋ยวห้างก็จะปิดละเดี๋ยวร้านก็จะปิดละขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ผมสำหรับใครที่อยากมาสิงคโปร์แนะนำให้รีบมานะผมน่าเที่ยวมากครับผมไปเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ